สวัสดีครับท่านผู้รับชมรับฟังที่เคารพรักทุกท่าน ผมอาจารย์ไผ่ทองสุข รัตนบริขารพระวัดป่า วันนี้จะขอนำเรื่องเล่าของท่านอาจารย์ยาว มาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟัง หัวข้อวันนี้ ครูบาอาจารย์ได้ยืนยัน ศพของพระมหากัสสปะยังไม่ได้เผา พระมหากัสสปะองค์ท่านก็เป็นพระสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอดีตกาลที่ผ่านมานะครับ วันนี้ผมก็จะขอนำเรื่องเล่าของพระมหากัสสปะที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้กล่าวไว้ว่าศพของพระมหากัสสปะองค์ท่านยังไม่ได้เผา จะมีความเป็นมาแล้วก็มีประวัติเรื่องเล่ายังไง ขอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันได้นะครับ เรื่องเล่าก็จะมีเนื้อหาสาระข้ออรรถข้อธรรมแล้วก็ทำให้เกิดสติเกิดสมาธิปัญญาในทางด้านของการปฏิบัติข้อขบคิดอะไรต่างๆ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังและให้กำลังใจช่องธรรมะเล็กๆของอาจารย์ไผ่ทองสุขนะครับ ผมก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญในธรรม มีดวงตาเห็นธรรมกันทุกท่านทุกคนนะครับ ผมอาจารย์ไผ่ทองสุขขอขอบคุณครับ
สุขหรือทุกข์อยู่ที่ใจไม่ใช่หรือ ถ้าเราถือก็เป็นทุกข์ไม่สุขสันต์ ถ้าปล่อยวางทุกข์ก็วางสุขนิรันดร์ เพราะฉะนั้นจงหาทางวางทุกข์เอ่ย สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชมที่เคารพ พบกันเช่นเคยนะครับกับผมอาจารย์ยาว ดำเนินรายการเป็นปกติเหมือนเดิมทุกวันครับ หากจะกล่าวถึงเรื่องราวของพระมหากัสสปะเถระเจ้า จากพระเดชพระคุณหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน และก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยาน หรือว่าที่เรารู้จักกันดี ในนามหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านได้แสดงพระธรรมเทศนาสอดคล้องไปในแนวทางเดียวกันว่าอย่างน่าสนใจกันเลยทีเดียวครับท่านผู้ฟัง โดยที่พระเดชพระคุณหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ท่านได้แสดงพระธรรมเทศนาเกี่ยวกับเรื่องราวของพระมหากัสสปะเอาไว้ดังนี้ พระพุทธเจ้าปรินิพพานนานแล้วเจ็ดวัน ถวายพระเพลิง ทรงพิจารณาด้วยเหตุผลกลไกอะไรสมศาสดาเอก พิจารณาสิ นั่นเจ็ดวันเท่านั้น พระพุทธเจ้าไว้เพียงเจ็ดวัน นี่ละแบบฉบับ พระสาวกองค์ไหนตายองค์ไหนนิพพาน ก็เข้าป่าเงียบๆ ไม่มีในประวัติให้เห็น มีแต่พระมหากัสสปะที่ประวัติยืดยาวหน่อย พระมหากัสสปะนี้เป็นกรรมเกี่ยวข้องกัน กับพระอริยเมตไตร มีกรรมเกี่ยวข้องกัน ท่านจึงแสดงไว้ในปฐมสมโพธิ อันนี้อัดของท่านอยู่ในเขาสามลูกชนกัน ไม่มีใครเห็น เพราะกรรมจำเพาะกัน พระอริยเมตไตรนั้นเป็นขวัญช้าง พระกัสสปะนี้เป็นช้าง ช้างตัวนี้เป็นช้างที่ดีมาก บอกให้เป็น เป็น บอกให้ตายตาย รักเจ้าของ เจ้าของชี้ให้ตาย ตาย ชี้ให้เป็น เป็น พระเทวทัตนี่เป็นพระเจ้าแผ่นดิน ถ้าจำไม่ผิด ท่านประมวลชาดกมา เพราะชื่อเสียงของช้างนี้มีความจงรักภักดีต่อเจ้าของนี่ ดังลั่นไปทั่วประเทศ พระราชาเองจึงรับสั่งให้นายขวัญช้างนั้นเข้าเฝ้า ในว่าช้างของเธอนั้นดีทุกสิ่งทุกอย่าง บอกให้เป็นก็ได้ บอกให้ตายก็ได้ ใช้ยังไงได้หมดใช่ไหม ใช่ว่างั้นเลย ถ้าอย่างนั้นวันนั้นเราจะให้เขาเผาเหล็กแดงๆให้ช้างมาจับได้ไหม ได้เรื่องนี้ได้ แต่การเป็นการตายเป็นเรื่องของช้างไม่รับรอง แต่เรื่องจับนี้จับแน่ ก็รับสั่งเลย พระราชาอำมหิต จิตเป็นยักษ์เป็นผี ถึงวันก็เผาเหล็กแดงๆเป็นท่อนเลยทีเดียว นายควานช้างกลับไปก็ไปพูดกับช้างว่า คราวนี้เป็นกรรมอะไรก็ไม่รู้แหละ พระราชารับสั่งให้เราเข้าไปเฝ้า ถามถึงเรื่องช้างเป็นยังไง ช้างของเธอว่าเป็นช้างดิบช้างดี ใช้ให้เป็นก็เป็น ใช้ให้ตายก็ตาย ใช้ยังไงได้หมด ว่าอย่างนั้นใช่ไหม ก็เลยตอบไปว่าใช่ แล้วท่านก็รับสั่งให้ช้างจับเหล็กแดงก็มีอยู่สอง เหล็กแดงให้ช้างจับจับได้ไหม จับได้ เราก็ทูลแล้วว่าจับ ช้างจับแน่ๆ สั่งอย่างไรเป็นอย่างนั้นเลย ถ้าหากช้างไม่จับเราก็ต้องตาย คอเราขาด มีสองอย่างเท่านั้น ขอให้ช้างพิจารณาดู ช้างรับปุ๊บจับเหล็กแดง
ผู้หญิงแค่ตัวหอมก็จะ
เท่านั้น ขอให้ช้างพิจารณาดู ช้างรับปุ๊บจับเหล็กแดง นายควานช้างก็รอดตาย นั่นแหละพระอริยเมตไตรเป็นนายควานช้าง ช้างคือพระมหากัสสปะ เพราะฉะนั้นกรรมจึงเกี่ยวกัน เวลาพระกัสสปะตายแล้วก็ไปตายอยู่ในเขาสามยอดจดกัน พระอริยเมตไตรจะมาเอาอัฐของพระกัสสปะนี้ขึ้นบนฝ่าพระหัตถ์ แล้วเผาบนฝ่าพระหัตถ์เลย เพื่อแก้กรรมอันนั้น มีพระอริยเมตไตรเท่านั้น ท่านบอกไว้ จะเห็นอัฐของพระมหากัสสปะ นอกนั้นไม่มีใครเห็น พระอริยเมตไตรก็เป็นพระพุทธเจ้านี่ จะไม่เห็นได้ยังไง ถึงวาระนั้นแล้วก็มีเท่านั้น ในประวัติ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานหรือว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านได้แสดงพระธรรมเทศนา เกี่ยวกับเรื่องศพของพระมหากัสสปะเถระเจ้า จากหนังสือธรรมวิโมกข์ปีที่ห้าฉบับที่สี่สิบเอ็ด หน้าห้าสิบเอ็ดถึงห้า สิบสอง ได้มีการสนทนาธรรมระหว่างลูกศิษย์ กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ โดยมีใจความดังนี้ครับท่านผู้ฟัง หลวงพ่อครับ พระมหากัสสปะนิพพานแล้ว แต่ได้ยินเขาบอกกันว่าศพของพระมหากัสสปะ ยังอยู่กันที่เมืองราชคฤห์ แล้วจะเผาได้ก็ต่อเมื่อพระศรีอริยเมตไตรมาตรัสรู้ และเผาบนฝ่ามือด้วย อันนี้เป็นเหตุไฉนแล้วก็ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรขอรับ หลวงพ่อพระราชพรหมยาน เขาลูกไหนว่า ผู้ถาม อันนี้ได้ยินจากหลายอาจารย์เขาว่ากันครับ หลวงพ่อพระราชพรหมยาน เมืองราชคฤห์นี่มันอยู่ตรงไหนนะ ผู้ถาม ดูเหมือนเมืองพระเจ้าพิมพิสารขอรับหลวงพ่อ หลวงพ่อพระราชพรหมยาน ศพของพระมหากัสสปะไม่ได้อยู่ที่เมืองราชคฤห์นี่อยู่ที่เชียงตุงเดาส่งแล้ว ผู้ถามอยู่ที่ไทยนี่เองเหรอครับ หลวงพ่อพระราชพรหมยานไทยใหญ่ ผู้ถาม ไม่ใช่อยู่ที่อินเดียหรือขอรับ หลวงพ่อพระราชพรหมยาน ปัดโทจะอยู่อินเดียตะพืชเลยนะ ยกยอดให้อินเดียตะบันท่านอยู่ตรงนี้ พระมหากัสสปะท่านมีงานอยู่แถวนี้ระหว่างเชียงตุงเชียงรายแล้วก็ประเทศจีน ที่พระพุทธเจ้าทรงให้มาประกาศพระศาสนา ถ้าต่ำลงมากว่านั้นเป็นเขตของพระมหากัจจายนะ จากลำพูนลงมาก็เป็นเขตของพระโมคคัลลา ก็วาดกันตามเขตแล้วท่านก็นิพพานแถวนี้ ถ้าถามกันว่าศพของพระมหากัสสปะมีจริงไหม ขอยืนยันว่ามีจริงยังอยู่ ดอกไม้ที่เขาบูชาก็ยังอยู่ ธูปกับเทียนที่เขาบูชาก็ยังอยู่ แต่ว่าเวลาปกตินี่เราเข้าไม่ได้เพราะเขาลูกเล็กๆสองลูกข้างหน้า ตามเคลื่อนมาติดกัน เมื่อปีกึ่งพุทธกาลนะเขาได้เขาลูกเล็กมันขยายตัวออกเป็นเรื่องอัศจรรย์เหมือนกันนะ จนกระทั่งฝรั่งเขาไปถ่ายภาพได้ ฉันได้ภาพที่ฝรั่งถ่ายประมาณสิบภาพในปีนั้นนะเขาพิมพ์ขายไอ้ฉันน่ะไม่ได้ซื้อ เขามาให้แล้วก็เอาภาพนั้นไปให้หลวงพ่อเล็กดู ถามว่าการนั่งอยู่การเข้าสมาธิเป็นของไม่แปลก แต่ธูปกับเทียนที่เขาบูชาทำไมจึงไม่เศร้าหมองยังสด ธูปกับเทียนก็ยังติดอยู่ หลวงพ่อเล็กก็เลยบอกว่า คำอธิษฐานของพระอรหันต์จะให้เป็นอะไรก็ได้ ใครไม่เชื่อก็ไปดู พวกที่ได้มโนมยิทธิก็ไปดูได้นี่ไม่ต้องรอเขาเปิดเขาได้ ผู้ถาม แล้วที่ว่าเวลาจะเผาต้องเผาบนมือพระศรีอริยเมตไตรหรอครับ หลวงพ่อพระราชพรหมยาน ตามท่านว่ามาถ้าเราไม่เชื่อเราก็อย่าเพิ่งตาย รอดูก่อนจนกว่าพระศรีอริยเมตไตรจะนิพพาน ผู้ถามโอ้โห หลวงพ่อพระราชพรหมยาน อ้าว ถ้าพูดเวลานี้ก็จะเถียงกันไม่จบ บางคนว่าฉันไม่เชื่อหรอก เป็นพระพุทธเจ้าแล้วกฎของกรรมย่อมสิ้นไป มันจะเป็นเช่นนั้นจริง ตามเรื่องมีว่าสมัยก่อนโน้นพระมหากัสสปะท่านเป็นช้าง รูปร่างท่านถึงโตคล้ายช้าง แล้วก็พระศรีอริยเมตไตรนี่เป็นเจ้าของ แล้วก็มีการพนันกันว่าช้างตัวนี้สามารถจะหยิบจับอะไรก็ได้ ก็บังเอิญพอดีคนพนันนั้นมันเกเร มันเอาเหล็กเผาจนแดงโชนให้อม ที่แรกเจ้าของก็ยอมแพ้ ยอมให้ถูกปรับดีกว่า ไม่ยอมให้ช้างหยิบ ช้างก็รักษาศักดิ์ศรีของมัน อาศัยที่รักเจ้าของ ก็เอางวงหยิบ หยิบได้ฝ่ายนั้นก็ต้องแพ้ แต่ว่าช้างนั้นก็ต้องตาย เพราะอาศัยกรรมนี้หน่อยเดียว เวลาที่จะนิพพานก็เอาศพพระมหากัสสปะเถระเจ้า ใส่พระหัตถ์ อธิษฐานเตโชธาตุเผา เมื่อเผาแล้วก็อาศัยเหตุนี้เป็นปัจจัยพระองค์จึงนิพพาน แต่อย่าลืมนะว่าไฟที่ใช้กำลังใจให้เกิดขึ้นนั้นมันไม่ร้อนหรอก ท่านจะร้อนก็ได้ ไม่ร้อนก็ได้ ผู้ถาม เอ๊ะทำไมไม่ร้อนล่ะขอรับ หลวงพ่อพระราชพรหมยาน ก็เราสร้างเองนี่ ไม่ได้ใช้ไม้ขีด สร้างมาจากเตโชกสิณ จะให้ร้อนหรือไม่ร้อนก็ได้ เรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของพระเดชพระคุณหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ท่านได้เมตตาเล่าเรื่องสามเณรระลึกชาติเอาไว้อย่างน่าสนใจกันเลยทีเดียว นี่สามเณรที่ระลึกชาติเล่าให้เราฟังในวันเผาศพหลวงปู่มั่นภูริทัตโต สามเณรแกไม่อยากจะเล่าเรื่องที่แกระลึกชาติได้ แกบอกว่าถ้าเล่าให้ใครฟังทีไรเป็นไข้ทุกที แกว่าอย่างนั้นนะ แกเคล็ด พอเล่าเรื่องชาติหลังย้อนหลังแล้วก็เป็นไข้ทุกทีไม่เคยพลาด ทีนี้เราอยู่กับสามเณร เอาเราบอกคราวนี้ไม่ให้ใคร เราก็ว่าอย่างนั้นแหละ เอาเล่ามาให้หมดนะคราวนี้ เรารับรองว่าจะไม่ให้ใคร แกก็มาเล่ากับเรานี่ไม่เป็นไข้แล้ว ก็ไม่เป็นไข้จริงๆนะ แปลกอยู่นะ สามเณรเล่ากับเราหนเดียว กับเรารายเดียวนี่ไม่เป็นไข้ พอมาถึงเราก็ซักถามกันถึงเรื่องตายแล้วไปไหน แกเล่าว่าตอนนั้นเป็นพระไปภาวนาอยู่ในป่า อพอเดนี่เป็นไข้ป่าตาย พอตายแล้วแกก็แบกกลดสะพายบาตรยืนดูเขาเผาศพตัวแกเอง คนมากันเต็มไปหมดมาเผาศพแก แกก็ยืนดูศพแกอยู่ สะพายบาตรแบกกลด ดู เอ่อเขาเผาศพแกเองแกบอกว่าอย่างนั้น เขาไม่สนใจกับแกเลย คนเป็นร้อยๆเต็มอยู่ที่นั่น เขาไม่สนใจกับแกสักคนเดียวเลย ยืนดูเขาเอาศพของแกไป พอเผาเสร็จแล้วแกก็เดินออกไปทางตะวันออก อาศพแกนี่ถูกเผาเป็นเถ้าถ่าน แล้วก็เป็นขนาดนี้จะหวังว่าจะเอาอะไรอีก แกก็เดินจากไปแล้วไม่ห่วงใหญ่แล้ว แกก็เดินไปเรื่อย พอเดินมาถึงศาลาใหญ่หลังหนึ่ง ศาลาหลังใหญ่มากทีเดียว นี่เห็นไหมสมณเณรนี่เล่าให้ฟังนะ คนตายแล้วไปไหนกันนี่คนตายแล้วก็ไปรวมกันที่ศาลาใหญ่หลังหนึ่ง ศาลาใหญ่หลังนั้นจะมีเจ้าหน้าที่ยมบาลอะไรเหล่านี้เต็มอยู่ที่นั่น มีสมุดบัญชีเป็นสองกองกองใหญ่เบ้อเร่อเที่ยว กองหนึ่งเล็ก แล้วก็กองหนึ่งใหญ่ กองใหญ่สำหรับบัญชีคนทำชั่ว กองเล็กนี่สำหรับบัญชีคนทำดี พวกนักโทษก็เยอะแยะ นักโทษนี่ทำกรรมหนักทำกรรมเบากรรมอะไรก็ตามเขาแยกไว้เป็นประเภทประเภทเต็มศาลา ทีนี้ยมบาลเขาจะเรียกชื่อ พอเรียกชื่อนายนั้นๆเรียกชื่อปั๊บ ต้องมาถึงปุ๊บ ด้วยอำนาจแห่งกรรม มันบีบบังคับขนาดนั้น จะอืดอาดจืดชาดไม่ได้ พอเรียกชื่อปั๊บจะมาปุ๊บเลย มีกี่คนโทษประเภทนี้ ยมบาลจะเต็มศาลา แต่จะมีหัวหน้ายมบาลสองนายเท่านั้นแหละ หัวหน้ายมบาลน่ากลัวมากนะ นายหนึ่งนำหน้า นายหนึ่งตามหลัง พอเรียกชื่อเสร็จเท่านั้นก็ไล่ลงไล่ลง พวกนี้ลงไปแล้วก็เรียกพวกนั้นขึ้นมาอีกเป็นคณะคณะจนกระทั่งหมด พอลงไปหมดแล้วก็ยังเหลือแต่ยายคนหนึ่งนั่งอยู่ที่ศาลานั้น ยายคนนั้นเป็นคนเหมือนคนวัดเรานี่แหละเหมือนคนแต่งตัวไปวัดเรานี่ไปถือศีลปฏิบัติธรรม มีผ้าเฉวียงบ่านุ่งผ้าเส้นเราธรรมดาแต่งตัวไปวัดนี่แหละ ยายแกก็นั่งอยู่ทางโน้นยมบาลเขาก็เรียกคุณยายว่าคุณแม่นะ สำหรับยายคนนี้ยมบาลเขาเรียกคุณแม่ นอกนั้นเขาเรียกนายนั้นนายนี้ ลงไปเลย นี่เขาเรียกยายที่ปฏิบัติธรรมว่าคุณแม่ พอพวกนักโทษที่ทำบาปกรรมลงจากศาลาไปหมดแล้ว ยมบาลเองนี่เขาก็จะเรียนเชิญคุณแม่มาที่นี่ ถ้าคุณแม่อยากจะไปสวรรค์ให้ลงที่นี่เลย คุณแม่จะไปสวรรค์ชั้นไหนให้ลงไปทางนี้ แล้วจากนั้นก็มีรถที่จะมารับคุณแม่ จะเป็นรถลงไปจอดที่สระน้ำนี้ แล้วคุณแม่ก็จะไปเปลื้องผ้านี้ออก ลงจากสระนี้แล้วก็เดินบุกน้ำไปรถจะมาทางฟากสระน้ำทางนั้น แล้วคุณแม่ก็ขึ้นรถไปรถจะประดับประดาตกแต่งใหม่หมด เครื่องประดับประดาตกแต่งนี่เขาจัดเอามาพร้อมรถเลย พอคุณแม่ไปแล้วลงน้ำนี่ปั๊บรถก็เป็นรถทิพย์เลย ก็ลอยขึ้นเขาก็เชิญเลยจูงขึ้น แต่งตัวเรียบร้อยแล้วก็เหาะบึงขึ้นเหมือนสำลีรถทิพย์ รถทิพย์พูดอะไรพูดไม่ได้แต่มันประจักษ์กับตาอยู่ว่างั้น เป็นสีงามอารามตาอะไรนี่เราพูดไม่ถูก รถทิพย์แต่ก็ไม่ได้ถามว่ารถทิพย์นี้ มาจากสวรรค์ชั้นไหนจะไปชั้นไหน เป็นแต่เพียงว่ายายคนนี้ลงรถแล้วก็กลายเป็นผู้หญิงสาวสวยสะอาดสะอ้านได้ขึ้นไปบนสวรรค์
คลังสมบัติความงามและ
จากนั้นรถทิพย์ก็เหาะไป แต่ว่ายังคงเหลือพระภิกษุรูปเดียวที่ยืนอยู่ตรงนั้นนะสิ คือพระที่ตายไป เจ้าหน้าที่ที่ยมบาลเหล่านั้นเขาก็ไม่ได้มาสนใจกับพระภิกษุรูปนี้ พอเขาส่งยายคนนั้นเสร็จแล้วเขาก็ทำงานของเขาอยู่บนโต๊ะนั่นแหละ แล้วพระภิกษุก็ถามยมบาลว่า จะให้อาตมาไปไหนไม่เห็นเรียกชื่ออาตมา ยมบาลเขาก็พูดว่าโหท่านนะ ถ้าตั้งใจจะไปเกิดเมืองมนุษย์ก็ให้เดินกลับหลัง เดินย้อนหลังไปทางนี้ ถ้าท่านจะไปสวรรค์ก็ให้ลงไปนี่ท่านไปได้ทั้งสวรรค์ไปได้ถึงเมืองมนุษย์ ถ้าท่านจะไปสวรรค์ก็ให้ลงนี่เหมือนกับยายคนนั้น ลงแล้วรถทิพย์จะมารับเอง อาตมาเองไม่ได้ปรารถนาที่จะไปสวรรค์หรือว่าเมืองมนุษย์ อาตมาไม่ไปไหนทั้งนั้นแหละ อาตมาหิวน้ำ อาตมาจะไปหาน้ำ อาตมาจะฉันน้ำก่อนแล้วก็ลงจากนั้นก็เดินเรื่อยไป เดินมาจนถึงบ้านหลังหนึ่ง บ้านหลังนี้อยู่ริมทุ่งนา เขาบอกว่าอาตมามาขอบิณฑบาตฉันน้ำได้ไหม เขาก็บอกว่าให้ท่านเดินต่อไปอีกบ้านหลังหนึ่ง เขาจะตักน้ำเตรียมไว้ให้ ให้ท่านเดินไปที่นั่น ไปรออยู่บ้านหลังนั้นเขาชี้บอกเห็นบ้านชัดๆอยู่บ้านหลังหนึ่ง บ้านหลังนั้นจะเกิดเข้าใจหรือเปล่า พอเดินไปถึงที่นั่น จะตักน้ำมาฉันก็รู้สึกว่าเคลิ้มเคลิ้มจะหลับ รู้สึกเหนื่อยเพลียมากเคลิ้มเคลิ้ม แล้วก็หลับไปเลยเลยยังไม่ได้ฉันน้ำ พอตื่นขึ้นมาที่ไหนได้เกิดแล้ว รู้สึกตัวก็ขยับอะไรไม่ได้ มาเกิดในท้องคนพอเป็นเด็กโตขึ้นหน่อย ก็ไม่ยอมใส่เสื้อผ้าไปหาเศษผ้ามาห่มผ้าสีเหลืองนะ แล้วพอพูดได้ก็บอกคนนั้นคนนี้ไม่ใช่พ่อคนนี้ไม่ใช่แม่ คนแม่อยู่หมู่บ้านนั้นตำบลนั้นบ้านเดิมอยู่บ้านโคกเลาะ เขาพูดชื่อสถานที่ถูกหมดนะ อพอโตขึ้นมาแกก็บวชเป็นสมณเณร เห็นไหมสมณเณรระลึกชาติ คำว่าระลึกชาตินี้กับพระพุทธเจ้า ระลึกชาติได้มันต่างกันนะ การระลึกได้กับการระลึกนี้รู้นั่นรู้นี่ มันอาจเคลื่อนคลาดเพราะว่าคนกระเสือกกระสน กระวนกระวาย ไม่ได้เหมือนพระญาณอย่างรู้ พระญาณอย่างทราบของพระพุทธเจ้าที่ระลึกชาติย้อนหลัง เช่นบุพเพนิวาสนุสติญาณ ระลึกชาติย้อนหลังได้ เฉพาะว่าชาติของพระองค์นี้มีกี่ภพกี่ชาติ ทรงทราบได้ตลอดทั่วถึง ตลอดถึงภพชาติของสัตว์ต่างๆทั้งหลาย รู้ได้ด้วยพยานอย่างทราบ ไม่ได้ด้วยการสลบสลายเหมือนอย่างโลกทั้งหลายเขาเป็นกัน คนนั้นตายฟื้นกลับมา คนนี้ตายแล้วระลึกชาติได้ อย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็มาฮือฮากันเป็นมาไป พระพุทธเจ้าตรัสรู้พยานอย่างทราบประกาศธรรมสอนโลกมานี่กี่ปีแล้วไม่เห็นตื่นกันบ้าง มันเป็นบ้าหรือยังไงมนุษย์เรานี่ มันอย่างว่าอย่างนั้นน่ะนะ เราไปเตือนกับเรื่องแบบบ้าอย่างนั้น พวกคนสลบสลายตายฟื้นกลับคืนมาแล้ว ระลึกชาติได้ แล้วเตือนกันฮือฮาฮือฮา พระพุทธเจ้าไม่ได้เป็นคนสลบสลายตรัสรู้ขึ้นมาเป็นอรรถเป็นธรรมเป็นศาสดาเอกของโลก รู้แจ้งเห็นจริงในสิ่งทั้งหลาย ประกาศธรรมสอนไว้ทำไมถึงไม่ตื่นกันบ้าง ให้พากันตื่นนะ ไม่ตื่นไม่ได้นะ ใครทำบาปทำกรรมจะจมจริงๆนะฟังสิ ว่านรกมันเดือดพล่าน มันเดือดพล่านไม่มีวันไม่มีคืน มีปีมีเดือน มีแต่เผาใหม่ๆสดๆร้อนๆอยู่อย่างนั้นตลอดเวลา พวกนรกนี่ก็แออัดแน่นไปด้วยมนุษย์ทั้งหลายที่ทำแต่กรรมชั่วนั่นสิ ทางสวรรค์นี่เบาบางมาก น้อยคนจะได้ไปนะ ทางนรกนี่แน่นหนามากทีเดียว ก่อนที่เราจะจากกันวันนี้ขอฝากพระธรรมคำสอนของพระเดชพระคุณหลวงปู่ชาสุภัทโท เพื่อเป็นคติสอนใจแล้วก็เป็นกำลังใจในการดำเนินชีวิต อย่าไปติเตียนคนอื่น เขาทำผิดก็เรื่องของเขา เขาไม่ดีก็เรื่องของเขา อย่าให้มันร้อนถึงเรา คนอื่นแบกอย่าไปหนักแทน มันเป็นทุกข์ พระธรรมคำสอนของพระเดชพระคุณหลวงพ่อชาสุภัทโท และถ้าหากท่านผู้ฟังชื่นชอบผลงานคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมอาจารย์ยาวขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบพระคุณและสวัสดีครับ